ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ระดับผู้มีอำนาจทำไม่ได้ครับ การที่มาให้สวกลับบ้าน ให้สสกลับบ้าน เสร็จแล้วปรากฏว่าก็ยังมีสสบางส่วนมีสวบางส่วนก็ยังยืนหยัดที่จะอยู่ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ก็สามารถที่จะลากจนไปถึง ประมาณมาตราที่5ที่6นะครับ ก็มีการเดินมาไล่สสกลับบ้านอีกครับ อ้างผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าผู้ใหญ่จะลงมือจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่คนที่มาไล่เนี่ยอ้างผู้ใหญ่ให้สสกลับบ้าน และมีสสบางคนก็จะต้องยอมกลับบ้านทำให้สภาล่มไปในที่สุดอันนี้ยืนยันได้เป็นเรื่องจริงครับ
คนที่ออกมาไล่นี่
เป็นสสจากพรรคไหนคะ
อย่าให้บอกว่าพรรคไหนครับเพราะเขาบอกหลายพรรคครับ
ก็คือเป็นฝั่งของรัฐบาลเองที่มาไล่
ก็ คิดตัวเองครับ
เหมือนเป็นใบสั่งจากผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะแต่เป็นเหมือนการแอบอ้างว่ามีผู้ใหญ่สั่งมาไม่ได้บอก
ผมไม่ทราบว่าผู้ใหญ่สั่งจริงหรือเป็นการแอบอ้างครับ
แล้ว
แล้วที่มาเล่านี่ไม่ใช่เพราะเรากลัวว่าเอ๊ะ ล่มแล้วจะมีปัญหาว่าหาร500จะตกจะแท้งไปเลยนะครับเพราะว่า ผมก็ขออนุญาตที่จะเล่าในประเด็นนี้ครับว่า ก่อนการประชุมในวันอังคารที่2ในวันจันทร์เช้าผมได้ไปปรึกษาท่านชวนเพราะผมตั้งใจว่าผมจะเสนอเลื่อนญัตติการประชุม 3.3 เรื่องกฎหมายลูกขึ้นมาก่อน เพราะป้องกันการที่จะมาเล่นเกม เพื่อที่จะให้มันสะดวก ผมก็เลยไปปรึกษาท่านชวนก่อน ท่านชวนก็ได้ขอร้องผม ว่าขอให้เดินตามวาระเพราะมันมีการประชุมวันที่2วันที่3และวันที่90ยังไงก็ทัน เมื่อท่านชวนขอ และท่านชวนก็บอกผมว่าบ่าย2 โมงจะมีการประชุมร่วมระหว่างท่านกับวิปสววิปของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน ก็จะปรึกษากันผมว่าเอาถ้าท่านพูดอย่างนี้แต่ผมก็จะบอกท่านนะ ถ้าเกิดมีการเล่นเกมวันที่2วันที่3ถึงวันที่9เนี่ย ผมต้องยื่นญัตติ แซงคิวแล้วนะเพราะเราไม่รู้ว่าจะล่มทั้งวันที่2วันที่3หรือไม่ ผมก็ได้เรียนท่านว่าถ้าถึงวันที่9เนี่ยผมจำเป็นที่ต้องเสนอเลื่อนญัตตินะ ก็ผมก็ได้พูดกับท่านเพียงแค่นี้แล้วปรากฏว่าในวันจันทร์ วิปก็ได้มีการคุยกันท่านชวนก็ไปขอร้องในที่ประชุมวิปขอที่จะเป็นไปตามญัตติ ที่ประชุมวิปก็โอเคครับ คราวนี้พอโอเคแล้วเมื่อวานในที่ประชุมสภาท่านชวนก็พูด บนที่ประชุมเลยเห็นไหมฮะว่า วันที่8วันที่9สวมีความจำเป็นที่ต้องประชุม10 11ประชุมสส พอพูดแบบนี้ทำให้ท่านสมชายแสวงการทำให้สสพรรคก้าวไกลขึ้นมาท้วง ว่าได้มีการคุยกันแล้วว่า90ต้องมีการประชุม ท่านชวนก็ไม่ตอบผมก็ต้องท้วงต่อว่า วันจันทร์ผมได้คุยกับท่านยังไงยังไงท่านชวนก็ยอมรับกลางที่ประชุมว่าผมได้ปรึกษาท่านจริง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็น ผมไม่เชื่อเป็นหน้าที่ที่ประธานสภาต้องตัดสินใจนะครับว่า 90 จะประชุมหรือไม่ ถ้าวันที่ 90 ประชุมก็เป็นไปตามเกมนะครับ ก็คือเราเดินกันตามกฎหมาย ส่วน 500 ตกหรือไม่ก็ให้เป็นหน้าที่ของกกต.กับศาล รัฐธรรมนูญไปก็จบ แต่ถ้าเกิดเบรกโดยวิธีการไม่จัดให้มีการประชุมร่วมรัฐสภา ในวันที่ 9 กับวันที่ 10 ผมว่าเป็นความรับผิดชอบของท่านชวนต้องตอบคำถามสังคมเอง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสภาเรา นะครับ
แสดงว่าสัญญาณที่มันออกมาอย่างนี้เรายังมีความหวังไหมหรือว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว
จะมีความหวังหรือไม่ผมว่าอยู่ที่ท่านชวนนะครับ ข่าวลือมันเป็นข่าวด้านไม่ดี ข่าวลือนะครับเป็นข่าวลือเท็จจริงผมไม่ทราบ มีการบอกว่า ทางฝ่ายสวยืนยันจะต้องประชุมสวในวันที่ 8 กับวันที่ 9 วันที่ 9 ไม่มีการประชุมร่วมรัฐสภา แต่เป็นข่าวลือนะครับต้องรอ
แสดง ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าบ่ายนี้นะครับทางวิปกับท่านชวนคงจะได้ปรึกษาและตัดสินใจกัน
ถ้าเป็นตามข่าวลือนี่แสดงว่าสวนี่ก็คือมีการร่วมไม้ร่วมมือตรงนี้ด้วย
ไม่ทราบครับ ก็อันนี้เป็นข่าวลือส่วนจะเป็นความร่วมมือระหว่างใครใครประชาชนต้องตัดสินใจเองครับ แล้วผมก็ไม่กลัวนะฮะที่หาร500จะแพ้แต่ขอให้มันแพ้ตามกฎตามกติกา นะครับ
ขอบ